ของคุณนิติธรบุตรศรีนะคะ คืนสินค้ามาจาก Shopee นะคะ เป็นลำโพง Tronsmart ที หก mini ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ อืม เป็นสีดำนะคะ โอเค มีลำโพงนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ อยู่ในนี้ อุปกรณ์ มีสายออฟ มีสาย มีสายชาร์จกับสายออฟครบค่ะ